การวางรากฐานการคิดสร้างสรรค์ในวัยเด็กเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ที่จะทำให้เด็กนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิดสร้างสรรค์ในอนาคต การส่งเสริมกระบวนการคิดให้เด็กมีความคิดฉับไว สามารถเห็นและรับรู้ปัญหา สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่ๆได้นั้น ก็คือการให้เขาฝึกคิดนอกกรอบ สร้างจินตนาการให้กับเขา และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการมาในครั้งนี้ของพวกเราครับ กิจกรรม JAS ส่งเสริมการเรียนรู้ความสามารถทางการศึกษา เพื่อพัฒนาเยาวชนไทย โดยมีบริษัท จัสมิน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน บริษัท Triple T Broadband จำกัดมหาชน หรือ 3BB จังหวัดปราจีนบุรี จัดกิจกรรมเพื่อสังคม ยังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ และครั้งนี้เราเดินทางกันมาที่โรงเรียนบ้านหอย Engineering อุปถัมภ์ครับ เสร็จจากกิจกรรมแล้ว พวกเราก็ได้มอบเงินสนับสนุนทุนการศึกษา มอบอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬา ให้กับนักเรียนที่เรียนดี ทางด้านรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครูนพดลเลิศวิทยานุสิทธิ์ กล่าวว่าเป็นกิจกรรมที่ดี มีประโยชน์ต่อโรงเรียนเป็นอย่างมาก เด็กๆต่างมีความสุข และตื่นเต้นกับกิจกรรมที่ทางบริษัทมามอบให้ล่ะครับ การเขียนเรียงความเพื่อขอรับทุนการศึกษา โจทย์ที่พวกเราตั้งไว้นะครับ ก็คือหัวข้อเรื่องอินเทอร์เน็ตกับชีวิตประจำวันของหนู โดยน้องๆหลายๆคนนั้นเขียนเรื่องราวออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าไม่สำคัญว่าทุกคนจะได้อันดับที่เท่าไหร่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ น้องๆนั้นเขียนออกมาจากใจ มันก็เพียงพอแล้วแหละครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพิชยาแม้นชน กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หนูมีความสุขมากที่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตช่วยให้หนูได้หาข้อมูลต่างๆ ที่คุณครูสั่งเป็นการบ้าน ใช้ทบทวนบทเรียน
ในวันนี้นะครับมีความรู้สึก ดีใจมากนะครับที่ทาง บริษัททีบอร์ดแบนนะครับมาจัดกิจกรรมให้กับทางโรงเรียนของเรา จริงๆแล้วนะครับเราก็ไม่ นึกไม่ฝันนะครับว่าทาง 3BB จะเห็นคุณค่าทางโรงเรียนของเราซึ่งโรงเรียนเรานี้เป็นโรงเรียนในชนบท นะครับ สิ่งแรกที่ เราดีใจที่สุดก็คือมีอยู่วันหนึ่งก็คือบริษัท 3BB ได้มาติดต่อกับทางโรงเรียนว่า จะนำอินเทอร์เน็ต นะครับมาติดตั้งให้ฟรีกับทางโรงเรียนนะครับทั้งคณะครูและก็นักเรียนมีความ ดีใจนะครับที่จะได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับที่มีความ เร็วหรือความไวสูงนะครับเพื่อในประกอบในการ เรียนการสอนนะครับ ดีใจนะครับรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางบริษัทให้ความสำคัญ นะครับกับเยาวชนของเรานะครับ ท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณ ทาง คณะผู้บริหารของทางบริษัท นะครับ แล้วก็ คณะดำเนินการและก็น้องๆที่มาร่วมจัดกิจกรรมให้กับทางโรงเรียนบ้านหอยของเราในวันนี้ครับ ทางโรงเรียนไม่มีอะไรจะตอบแทนนะครับก็จะต้องขอขอบคุณนะครับเป็นตัวแทนขอบคุณแทนคณะครูกับนักเรียนของโรงเรียนบ้านหอยครับสวัสดีครับ